สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมดีใจมากที่ได้พาทุกคนมาพบกับหนึ่งในรถ Naked Bike ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลกมอเตอร์ไซค์สปอร์ตสมัยใหม่ นั่นก็คือ Yamaha MT-09 รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 รถคันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะสำหรับการเดินทางเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนของความดุดันเทคโนโลยีและอารมณ์การขับขี่ที่เร้าใจในแบบฉบับตระกูล Master of Torque อย่างแท้จริงใครที่เป็นแฟน Yamaha หรือกำลังมองหา Big Bike คลาสกลางที่ให้ทั้งพลัง ความคล่องตัวและ feeling การขับขี่ที่แตกต่าง วันนี้คลิปนี้จะพาคุณไปรู้จัก MT-09 แบบละเอียดทุกมุมตั้งแต่แนวคิดการออกแบบไปจนถึงประสบการณ์ใช้งานจริงบนท้องถนน Yamaha MT-09 เป็นรถที่ถูกสร้างขึ้นภายใต้แนวคิดของความดิบและพลังแรงบิดตั้งแต่รอบต่ำ ด้วยเครื่องยนต์แบบ 3 สูบที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้มันมีคาแรคเตอร์แตกต่างจากคู่แข่งในตลาดอย่างชัดเจน รูปลักษณ์ภายนอกของ MT-09 ยังคงเน้นความดุดันแบบ Dark Side of Japan ด้วยเส้นสายที่คมเข้มตัวถังที่ดูแน่นและสั้นกระชับไฟหน้าที่ดูโฉบเฉี่ยวเหมือนสัตว์นักล่า พร้อมท่านั่งที่ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกควบคุมรถได้เต็มที่ตั้งแต่ครั้งแรกที่คร่อมขึ้นไป นี่คือรถที่ถูกออกแบบมาให้คุณรู้สึกถึงความเชื่อมต่อระหว่างคนกับเครื่องจักรอย่างแท้จริง สำหรับปี 2026 Yamaha ได้ปรับปรุง MT-09 ในหอลายจุดเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ยุคใหม่มากยิ่งขึ้น ทั้งในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยและรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ช่วยยกระดับประสบการณ์การใช้งานโดยรวม ไม่ว่าจะเป็นการปรับจูนเครื่องยนต์ให้มีความนุ่มนวลขึ้นในรอบต่ำ แต่ยังคงความดุดันในรอบสูงระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ฉลาดขึ้นและใช้งานง่ายกว่าเดิม รวมไปถึงงานออกแบบบางส่วนที่ถูกปรับให้ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ทำให้ MT-09 รุ่นปี 2026 ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโฉมเล็กน้อย แต่เป็นการพัฒนาให้รถคันนี้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นในทุกมิติ ในด้านราคาจำหน่ายของ Yamaha MT-09 ปี 2026 นั้นยังคงอยู่ในระดับที่แข่งขันได้กับรถในคลาสเดียวกัน โดย Yamaha พยายามรักษาความคุ้มค่าให้กับผู้บริโภค ด้วยการใส่เทคโนโลยีระดับสูงมาให้แบบไม่กัก เมื่อเทียบกับสมรรถนะและอุปกรณ์ที่ได้รับ ราคาของ MT-09 ถือว่าน่าสนใจมากสำหรับคนที่ต้องการบิ๊กไบค์ที่ใช้งานได้จริงทั้งในชีวิตประจำวันและการขับขี่แบบสปอร์ตในวันหยุด หัวใจสำคัญของ MT-09 ยังคงเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบเรียงขนาด 890 ซีซีที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เครื่องยนต์บล็อกนี้ขึ้นชื่อเรื่องแรงบิดที่มาไวตั้งแต่รอบต่ำ ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือการเร่งแซงบนทางหลวงทำได้อย่างมั่นใจ เสียงเครื่องยนต์มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ให้ความรู้สึกเร้าใจทุกครั้งที่บิดคันเร่ง สำหรับปี 2026 Yamaha ได้ปรับจูนเครื่องให้มีการตอบสนองที่ละเอียดขึ้น ลดอาการกระชากในรอบต่ำทำให้ขี่ง่ายขึ้นแม้สำหรับผู้ขับขี่ที่อาจยังไม่ชำนาญมากนัก แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงความดิบและพลังที่เป็นจุดขายของ MT-09 เอาไว้ครบถ้วน ระบบส่งกำลังของ MT-09 มาพร้อมเกียร์ 6 สปีดที่ทำงานร่วมกับระบบคลัตช์แบบ slipper ช่วยลดแรงสะบัดของล้อหลังเวลา change เกียร์ลงอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีระบบ Quick Shifter แบบ 2 ทางที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ขึ้นและลงได้โดยไม่ต้องกำคลัตช์ทำให้การขับขี่มีความต่อเนื่องและสนุกยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขี่ในสนามหรือบนถนนจริง การถ่ายทอดกำลังจากเครื่องยนต์ไปยังล้อหลังทำได้อย่างแม่นยำ ให้ความรู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่บิดคันเร่ง ในเรื่องของระบบเชื้อเพลิง Yamaha MT-09 ใช้ระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ที่ควบคุมด้วยกล่อง ECU รุ่นใหม่ช่วยให้การจ่ายน้ำมันมีความแม่นยำและสม่ำเสมอ ส่งผลให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งในด้านสมรรถนะและความประหยัด น้ำมันถูกเผาไหม้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ลดการสูญเสียพลังงานและช่วยให้เครื่องยนต์มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของ MT-09 ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจสำหรับรถที่มีพละกำลังขนาดนี้ ในการใช้งานจริงบนถนนทั่วไปหากขับขี่ด้วยความเร็วคงที่และไม่บิดหนักจนเกินไป MT-09 สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ดีพอสมควร เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน รวมถึงการเดินทางไกลในวันหยุดสุดสัปดาห์ ถังน้ำมันที่มีความจุเหมาะสมช่วยให้ไม่ต้องแวะเติมน้ำมันบ่อยจนเกินไป เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง แม้ว่า MT-09 จะเป็นรถ Naked Bike แต่การออกแบบในส่วนของตัวรถและตำแหน่งการนั่งก็ถูกคำนึงถึงความสบายของผู้ขับขี่เป็นหลัก เบาะนั่งถูกออกแบบให้มีความกระชับแต่ไม่แข็งจนเกินไป รองรับสรีระของผู้ขับขี่ได้ดี แฮนด์บาร์ที่กว้างช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวในเมืองหรือการขับขี่ด้วยความเร็วสูงบนทางตรง ระยะพักเท้าที่วางตำแหน่งได้ลงตัวทำให้ขี่ได้นานโดยไม่รู้สึกเมื่อยล้ามากนัก ในด้านการบรรทุกสัมภาระแม้ MT-09 จะไม่ใช่รถที่เน้นการทัวริงเป็นหลัก แต่ก็ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมได้ เช่นกล่องท้ายหรือกระเป๋าข้างสำหรับผู้ที่ต้องการใช้รถคันนี้ในการเดินทางไกล Yamaha มีอุปกรณ์แท้และอุปกรณ์เสริมจากผู้ผลิตภายนอกให้เลือกมากมาย ทำให้ MT-09 สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลายตามสไตล์ของผู้ขับขี่ ระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อของ MT-09 ในปี 2026 ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้น หน้าจอแสดงผลแบบ TFT สีขนาดใหญ่แสดงข้อมูลได้ชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ผู้ขับขี่สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามต้องการ และยังรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชันของ Yamaha ทำให้สามารถดูข้อมูลต่างๆ เช่นการแจ้งเตือนการโทรเข้าหรือข้อมูลการขับขี่ย้อนหลังได้อย่างสะดวก เพิ่มความทันสมัยและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ในยุคดิจิทัล ในเรื่องของความปลอดภัย Yamaha MT-09 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการลื่นไถลของล้อ ระบบควบคุมการยกตัวของล้อหน้าระบบเบรก ABS ที่ทำงานอย่างแม่นยำและโหมดการขับขี่ที่สามารถเลือกได้ตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ ระบบเหล่านี้ทำงานร่วมกันอย่างชาญฉลาด ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์หรือผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นขี่บิ๊กไบค์ เมื่อมองภาพรวมทั้งหมด Yamaha MT-09 ปี 2026 คือรถที่ผสมผสานระหว่างสมรรถนะ ความดุดันและเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว มันเป็นรถที่ขี่สนุกในทุกวันแต่ก็พร้อมจะปลดปล่อยพลังอย่างเต็มที่เมื่อคุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองการเดินทางไกลหรือการขับขี่แบบสปอร์ต MT-09 สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วนสำหรับใครที่กำลังมองหาบิ๊กไบค์ที่มีคาแรคเตอร์ชัดเจน มีพลังเหลือเฟือและให้ความคุ้มค่าในระยะยาว Yamaha MT-09 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า